โอ้ยนี่ก็สดเกิน นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วเรียบร้อย นี่ที่สำคัญคือมันจะมีรุ่นแบบ Limited Edition แบบนี้ นี่ก้าซูเปอร์สโตร์นะครับ นี่ของพี่หมอเอง มีกุ้งฮะตัวเบลอเลย เอ๊ะแต่ว่ามีสั่งไก่คาราเกะด้วยนี่หว่า เอาละครับอาซากุสะ Day สองครับผม <laughs> แต่ฟ้านี่มืดตึ๊ดเลยนะ Day สองนี่คือแค่ข้ามเที่ยงคืน ก็นับเป็นวันที่สองแล้ว หิวไงเออดังนั้นเราก็แบบเอาตามเวลาจริงนะฮะถ้าเกิดหิวต้องทำยังไงเออเราจะไม่ปล่อยให้ท้องหิวแน่นอนนะฮะก็ต้องออกมาหาอะไรกินนะฮะก็แถวนี้อาซากุสะนะครับก็ต้องมองหาร้านที่เปิดแบบหลังเที่ยงคืนไปหรือว่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมันก็จะพอมีร้านอยู่เดี๋ยวมีอยู่ร้านหนึ่งเดินผ่านเมื่อเช้าเราแอบเห็นแวบๆเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือร้านอะไรฮะถึงแล้ว <laughs> ร้านนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากอาซากุสะนะฮะก็คือไอโคมแดงอาซากุสะอยู่ตรงนู้นเลยข้ามถนนมาแล้วมาตรงเนี้ยนิดเดียวครับโอ้โหนี่ราคาเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่เก้าสิบแปดเยนนั่นเองถูกจัดยิ่งค่าเงินลงขนาดนี้นี่บอกใช่เลยชื่อร้านอะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยบอกตอนจบแล้วกันนะไปกินก่อนหิว เนื่องจากว่าร้านเขาห้ามแบบเอากล้องใหญ่ถ่ายนะฮะก็เลยแบบใช้กล้องมือถือแทนแล้วกัน <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเป็นยังไงก็ทนภาพแบบเบลอๆไปก่อนแล้วกันป่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูแรกเลยนะฮะสั่งมา โอ้ยนี่ก็สดเกิน เพิ่งขึ้นจากบ่อมาเลยเนี่ย โอ้โห ดินดุบดับดุบดับ ไปกินให้อร่อยอร่อยแล้วกันนะไปสู่สุคตินะลูกนะ เมื่อกี้คือสดเกินไปนะฮะก็เลยแบบเอาของทอดสักนิดนึงอย่างน้อยก็ตายแล้ว <laughs> ครับแล้วตอนนี้ก็คือมาครบแล้ว นะฮะเรียบร้อยคือก็แบบก็สั่งมารวมๆอ่ะคือถ้าดูจากสีอ่ะก็อาจจะแบบเออไม่ได้ดูประทับใจอะไรมากนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูอีหอยนี่ก่อนเพราะรู้สึกแบบ นะมาแบบสดมากแล้วก็เลยสั่งแบบทูน่า special ไปอีกนะฮะก็คือสั่งเป็นเซตนี้ไป สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เยนมันก็ไม่ได้แพงมากนะถ้าเกิดเทียบกับราคาของไทยนี่ครับมาละเมื่อกี้น้องที่ น้องที่ดิ้นอยู่นะฮะเปลือกร้อนไหมเอ้ยเปลือกไม่ร้อนโอเค โอ้โหควันยังขึ้นอยู่ <laughs> มาทุกคนขอลองหน่อยเลย อืม ลูกไปสู่สุคติได้แล้ว <laughs> เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงสด อืมสดมากมีหอยมาเยอะนะ อันนี้แบบ สดจริงสุดยอดนะครับตอนนี้ก็ถึงช่วงไฮไลท์นะครับก็คือพวกโทโร่ทั้งหลายนะครับเนี่ยไอ้ที่ไม่มีเนื้อลายมันเลยอ่ะอันนี้เรียกว่าอาคามินะครับก็เป็นเป็นทูน่าทั้งหมดแหละนะส่วนไอเนี้ยมีมันแทรกเล็กน้อยจะเรียกว่าชูโทโร่นะครับผมแล้วก็อันเนี้ยที่มันเยอะๆเนี่ยอันนี้เรียกว่าโอโทโร่นั้นเราจะขอเปิดด้วยอันที่มันสุดก่อนเลยโอโทโร่เพราะมันน่าจะต้องอร่อยที่สุดแล้วในความมันนะครับ นี่วัดเลยอร่อยไม่อร่อย อืมเฮ้ยมันแตกปากเลยอะสีแบบดูเหมือนไม่ได้คาดหวังนะแต่พอมันเข้าไปในปากแล้วแบบเนื้อแบบละลายแต่ถามว่าถ้าเกิดเทียบกับเซนไมหรือว่าซูชิโร่เนี่ยร้านนั้นน่าจะอร่อยกว่าแต่ถ้าเกิดในกรณีที่อยู่ย่านอาซากุสะแล้วแบบไม่มีตัวเลือก มันก็พอกอมแก้มได้ กินเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับมากล้องชัดๆละก็ไม่เข้าใจครับเหมือนกันนะคือ <laughs> คือแบบมันก็คือการถ่ายเหมือนกันนะใช้มือถือถ่ายได้แต่ว่าไม่สามารถใช้กล้องใหญ่ที่มันจะชัดถ่ายได้ คือถ้าเกิดเอากล้องนี้ถ่ายอะสีอาหารมันจะดูดีกว่านี้มากเลยคือ iPhone มันก็ไม่ได้แย่นะแต่มันไม่เหมาะกับการถ่ายอาหารจริงๆนั่นแหละเดี๋ยวคิดว่าน่าจะไปจบกันที่ Family Mart ก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเข้านอนกันแล้วก็จะได้ขึ้น เช้าของ Day สองกันเออเห็นป่ะอันนี้เก็บทุกบรรยากาศเลยว่าเออกลางคืนแล้วก็ออกมานะนี่นี่ครับฉากเดิมฮะนี่โตเกียวสกายทรีนี่กลางคืนนี่ต้องบอกว่าก็มีความแบบ สวยงามนะครับนี่ น่ามีการเล่นไฟ อยู่ไกลๆ ก็ข้ามวันไม่ได้ข้ามเปลี่ยนจากตอนกลางคืนเป็นตอนเช้าเฉยๆนะฮะตื่นแล้วเรียบร้อยก็เรามาอยู่กันที่ชิมบาชินะครับก็คือกะว่าจะแวะมากินซ่ามาซื้อไม้กอล์ฟก่อนทีนี้ทีนี้อาซากุสะเออคนเยอะมากตอนช่วงเที่ยงก็เลยหาร้านไม่ได้เลยก็เลยแบบโอเคมาซื้อไม้กอล์ฟมาหาของกินดาบหน้าเอาละกันนะฮะออกจากสถานีมานี่ครับออกจากสถานีชิมบาชิมานะครับก็คือ ออกมาเลี้ยวปุ๊บเจอร้านเลยอยู่ตรงนี้ไม่ได้ research อีกแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นร้านแกงกะหรี่เว้ยทุกคนนี่เห็นว่าแกงกะหรี่เออก็รู้สึกว่าตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้กินแกงกะหรี่เลยกะว่าตลอดสี่วันนี้จะกินไม่ซ้ำเมนูกันเรากินเนื้อไปแล้วใช่ไหมเรากินซูชิไปแล้วอ่าต่อไปก็เป็นแกงกะหรี่เทมปุระ
โซบะ
พวกผัดพวกผัดไปแล้วโซบะยังไม่ได้กินอ่าลองดูว่าจะมีอะไรที่ไม่ซ้ำกันบ้างไปดูร้านนี้เลยครับว่ามันคือร้านอะไรนะฮะครับแกงกะหรี่ก็มีให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายนะครับก็ที่นี่ก็เป็นแบบกดตู้นะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราจะกินอะไรดีบ้าง ก็ลักษณะการสั่งซื้อนะครับก็คือกดปุ่มที่ต้องการมันเป็นญี่ปุ่นใช้ Google Translate ก็ได้นะครับกดก่อนสามารถใช้ ไอ ซี แตะการ์ดก็ได้หรือว่าใช้เหรียญก็ได้แต่ว่าเหรียญเยอะก็เลยขี้เกียจขี้เกียจพกเยอะนะครับหนัก อ่านี่ครับพอเรากดออกมาตามราคานะครับเราก็จะได้ตั๋วนี้มาแล้วก็เอาไปให้เขาไป นะครับก็แกงกะหรี่ปกติคนจะแบบคุ้นเคยในการกินโคโค่อิชิบันย่าใช่ไหมแต่ว่าพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินเหมือนชาวบ้านเขาอะคืออยากหาร้านที่แบบมันยูนิค unique ของญี่ปุ่นบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหลายคนบอกโคโค่ของที่ญี่ปุ่นมันก็ไม่เหมือนกับของไทยใช่ไหมแต่พี่เคยมากินแล้วพี่รู้สึกว่ามันก็นิดนึงอะสู้หาแบรนด์ที่แบบมันไม่มีในไทยดีกว่า
เพราะว่าโคโค่ที่ญี่ปุ่นอร่อยกว่าโคโค่ไทยแต่ร้านแกงกะหรี่อื่นที่ญี่ปุ่นอร่อยกว่าโคโค่
อ่ะ มันไม่มีขายในไทย เออมันก็ใช่เป็นไปได้นะก็เดี๋ยวลองดูกันว่าสั่งแกงกะหรี่เนื้อมาเมื่อกี้แล้วก็มี top ตัก top up มาเพิ่มด้วยเป็นไข่ต้มนะครับมาดูว่ามันจะ รสชาติสู้ได้ไหมนี่ครับตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนี่เขาให้มาแต่ส้อมด้วย เออเป็นร้านที่แบบไม่ได้มีช้อนให้นะฮะเฮ้ยดูรสชาติดีกว่ามันน่ามันดูน่ากินมาก อันนี้เป็นเนื้อ อืม โอ้อร่อยจริง อืม ทุกคนมันเข้มเลยอืมเข้มมาก รู้สึกแบบมันคนละรสชาติของโคโค่อะโคโค่มันจะออกเค็มนิดนึงใช่ไหมอันนี้แบบมันจะมีความเจ็บติดหวานนิดนึงอืมแล้วเกิดใครที่แบบไม่ได้ชอบเค็มจัดๆอะคือว่าร้านเนี้ยแม่งโอเค เดี๋ยวดูร้านทีนึงคือร้านอะไรถ้าบางคนมาญี่ปุ่นบ่อยๆอ่ะอาจจะคุ้นเคยก็ได้แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้มากินไง อืมถือว่าพึงพอใจนะแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากประมาณแบบเก้าร้อยเยนเก้าร้อยห้าสิบเยนอืมก็ตกประมาณสองร้อยบาท อืมแต่ว่าขนาดคือแบบใหญ่เบ้งถ้าเกิดกินประมาณนี้ในไทยอ่ะก็จานละประมาณสองสามร้อยป่ะอืม กินเสร็จแล้วนะฮะก็กำลังเดินไปที่ร้านกอล์ฟ <laughs> เมื่อกี้คือแวะไปร้านนึงแล้วร้านฮอนมะแต่ว่าแบบไม่ได้ถ่ายนะฮะก็แบรนด์ญี่ปุ่นคือสวยเยอะแล้วก็ราคาถูกแบบถูกจัดนะ
ถูกถึงขั้นที่ว่า
กินเนื้อเมื่อวานชิ้นเดียว
เนื้อชิ้นเมื่อวานอะชิ้นเดียวซื้อไม้ได้ทั้งเซ็ตอะ
<laughs> เออมาทางเซ็ตเขาแบบว่าแปดหมื่นกว่าเยนอะไรอย่างเงี้ยได้แบบครบเซ็ตเลยตอนนี้คือย่านกินซ่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ฝนเพิ่งตก แบบหมาดๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ feeling เหมือน ย่านชิดลมบ้านเราไหมแบบเป็นย่านแบรนด์อะพวก
เป็นชิดลมที่สะอาดสะอ้าน
ใช่คือช็อปทั้งหลายเนี่ยพวกขายนาฬิกาหรูนู่นนั่นนี่นะฮะก็จะอยู่แบบย่านนี้หมดเลย แต่เป้าหมายเรานะฮะก็คือ กอล์ฟฮะไม่กอล์ฟ <laughs> search ราคามาแล้วว่ายังไงมันก็ถูกกว่าของประเทศไทยแน่นอนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยโหลดกลับมานี่ครับ ใจกลางแบบกินซ่านี่คือมันย่านหรูไฮโซแต่เป้าหมายเราเนี่ยอยู่ข้างหน้าครับผมนี่ช็อป TaylorMade ถ้าตั้งอยู่กลางโซนนี้ก็คือแม่งแพงแน่ๆเอาละวะเอาละวะ กอบช็อปกอบช็อป เสียตังค์แน่นอนวันนี้ชว้าวนี่มันสวรรค์นักกอล์ฟแท้ๆ
อืม
เดี๋ยวคนนี้นะนั่งอยู่นั่งงอนะฮะนั่งรอนานนะฮะก็ให้ผู้ชายได้เดินช็อปบ้างนะก็ในช็อป TaylorMade ของที่ญี่ปุ่นอ่ะก็คือตั้งมีที่เดียวเลยตั้งอยู่ที่กินซ่าเลยนะฮะคิดว่าจะแพงปรากฏว่าเชี่ยถูกกว่าของไทยถูกกว่าเยอะมากก็คือแบบไม้ทุกรุ่นเลยนะฮะก็ราคาถูกกว่าประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบนี่ ตอนนี้คือเพื่อนพี่ก็ฝากซื้อไม้ด้วยพี่ก็เลยแบบมาซื้อไม้ก็กำลังเล็งๆอยู่ว่าน่าจะมีพัตเตอร์ที่สำคัญคือมันจะมีรุ่นแบบ Limited Edition แบบนี้ นี่ก้าน Superstore นะครับเป็นของ Cross กับ X Blue สอยโดนแน่ๆบอกเลยแล้วก้านดูก้านดูก้าน ก้านยังสวยโธ มีสิ่งนี้ด้วย มี wedge ทุกคน wedge หกสิบกับ wedge ห้าสิบหก Red Bull สวยจัดจัดแต่ว่าถ้าเกิดซื้อในไทยอ่ะมันต้องซื้อเซ็ตรวมเว้ยราคาอยู่ที่ประมาณแสนสี่ได้ไม่สามารถซื้อแยกชิ้นได้แต่ที่เนี่ยเขาซื้อแยกชิ้นได้แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดซื้อแล้วมีปัญหาเรื่องโหลดกลับไหมไม่ต้องเพราะว่าโหลดกลับ ยี่สิบ โลอุปกรณ์กีฬาเสียพันเดียวแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนกันชั้นบนมันจะมี outfit นะครับชุดในไทยก็ซื้อได้ใช่ไหมใช่แต่ว่าของญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีบางอย่างที่มันไม่เหมือนประเทศไทยอ่าแต่ตอนนี้เขาจะเข้าหน้าหนาวใช่ไหมเดี๋ยวดูคอลเลคชันเขากันว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ outfit ฝั่งผู้หญิง ชุดโคตรเท่นี่มีชุดอย่างเงี้ยด้วยไอ้อย่างเงี้ยดูเหมือนกับหนานะไม่แต่ผ้าแบบบางบางมากแล้วแบบถอดแขนได้ด้วยนักกอล์ฟคนไหนมาญี่ปุ่นนะครับอย่าลืมมาช็อปได้นี่นี่อันนี้แบบเป็นคอลเลกชันหน้าหนาวนะฮะแล้วนี่ คุณจะไปตีกอล์ฟหรือคุณจะไป ทำธุรกิจที่ไหน ดูชุดดิสุดยอดสวยจ้าดนี่อันนี้เป็นแบบหุ่นโชว์นะครับถ้ามองในมุมเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบ อยู่ตรงกลางแยกกินซ่าเลย โอ้โหใจกลางจัดๆนี่เราเดินลงข้างล่างนะครับนี่เขามีแบบประวัติศาสตร์อันยาวนานของ TaylorMade ด้วยเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเนี่ย ปาด ไล่มาถึง คิว ไอ ด้วยทุกคนได้ยินเสียงไมค์กอล์ฟอะข้างล่างเขาคือ fitting room โอ้โห นี่มันสวรรค์ของนักกอล์ฟชัดๆนี่ มีกรีนให้ลองพัตต์ด้วย สวยสุดๆที่สำคัญคือมี simulator อยู่ตรงนี้นี่ครับเอาไว้แบบ fitting ไม้เฮ้ยเขาแบบครบเครื่องนี่ครับ หน้าไม้สีต่างๆปาด อุปกรณ์โหแยกชิ้นโหอยากลองหัวสักทีเลยมีก้านของ TaylorMade ด้วยเป็น custom shop นะฮะดูแบบ นี่ตกลงกูมาพาดูของกินหรือว่าดูไม้กอล์ฟวันนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่เป็นหัว low spin นะฮะนี่พี่หมอใช้ตัวนี้อยู่เป็น คิว ไอ ธรรมดานะฮะ low spin ตีไม่ไหวมันโหดเกินแล้วก็ชุดไม้ใหม่ที่เพิ่งออกนะครับนี่ของพี่หมอใช้เป็นตัวนี้อยู่เป็นเจ็ดเก้าศูนย์ นะ ครับผมทุกคนครับก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับนี่คือสิ่งของที่เราได้มานี่ครับ <laughs> กระเป๋าหนึ่งใบ ชุดยกเซตแล้วก็ได้ไม้ไปสี่อันนะครับนี่คือค่าเสียหายที่โดนไป สองแสน เยนเฮ้ยทุกคนดูเหมือนแพงนะแต่ว่ามันหลายชิ้นอะถ้าซื้อที่ไทยก็คงแบบไม่ได้ราคาเนี้ยสองแสนเยนก็ประมาณแบบ สี่หมื่น กว่าๆมันมีส่วนลดด้วยอะคือแบบไป tax ฟรี แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะแล้วแบบ register shop ใหม่อะมันได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเว้ยงั้นถ้าใครมาญี่ปุ่นนะครับอย่าลืมมาช็อป TaylorMade ฮะ ครับผมหลังจากซื้อไม้กอล์ฟเสร็จแล้วนะฮะก็กลับไปนอนที่บ้านไม่ใช่ไปที่บ้านที่โรงแรมไปแป๊บหนึ่งประมาณ สองสาม ชั่วโมงเพื่อรอหิวนะฮะตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มนะสามทุ่มญี่ปุ่นก็ประมาณทุ่มหนึ่งบ้านบ้านเรานะฮะโจทย์ที่เราตั้งไว้ใช่ไหมว่าเราจะกินอาหารไม่ซ้ำเราตั้งแผนไว้แล้วว่าอยากกินโซบะอ่าโซบะโฮกเทมปุระใช่ไหมก็เลย search หารอบๆอ่าอาซากุสะนะฮะก็เลยเจออยู่ร้านหนึ่งจริงๆอ่ะมันอยู่ติดกับร้านหนึ่งที่พี่หมอเคยมาเมื่อหลายปีก่อนด้วยแต่ว่าตอนนั้นก็จำร้านไม่ได้นะก็คือเดินดุมๆหาแล้วก็โชคดีแล้วเจอแล้วแบบชี้มันอร่อยอร่อยตรงที่มันมีหอยนางรมชุบแป้งทอดซึ่งอยู่ร้านข้างๆแต่วันนี้เรามากินร้านเนี่ยมีเหมือนกันเออเป็นหอยนางรมชุบแป้งทอดแล้วก็มีทั้งแบบโซบะเย็นโซบะร้อนด้วยเมนูก็จะประมาณ แบบนี้ต่อจานก็ไม่แพงนะตกประมาณเฉลี่ยพันเยนนั่นแหละก็ราคาพอๆกับแกงกะหรี่เมื่อเช้าเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งระบบการสั่งของร้านนี้นะฮะก็จะต่างกับเมื่อเช้าคือเมื่อเช้ากดคูปองใช่ป่ะแต่ว่าวันนี้เป็นอย่างนี้เว้ยก็ได้เป็นแบบกดเครื่องครับแท็บเล็ตนะคล้ายๆกับพวกแบบซูชิโร่บ้านเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็ถือว่าสะดวกดีฮะเพราะว่าร้านเขาเนี่ยก็คนพนักงานไม่ได้เยอะมันก็ต้องแบบนะช่วยเหลือช่วยเหลือกันบ้างนี่แล้วก็มีน้ำชาด้วย ถือว่าดีฮะมาแล้วฮะอันนี้ของคุณพ่อนะฮะโซบะเย็นนะฮะของคุณแม่กินโซบะร้อนนะครับผมส่วนของคุณโคอี้นี่กินโซบะเย็นเหมือนกันแต่ว่าต่างของป้าตรงที่จะมีพวกแบบผักทอดด้วยพวกแบบ
แล้วก็มีหอย
มะเขือมะพวงอ่าแล้วมีหอยนะครับ นี่เขาเริ่มผสมละส่วนของพี่หมอนะครับ
อาหารว่าง
<laughs> ยังไม่มายังไม่มาเดี๋ยวรอก่อนสักครู่ ก็คือในขณะที่คนกำลังกินแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บกันแล้วนะฮะเขาบอกว่าลองอื้อหืออื้อหือว่าอร่อยมากก็คือของพี่หมอยังไม่ได้กินหิว ตอนนี้คือคาดหวังมากเลยนะว่าแบบของพี่หมอต้องอร่อยมากเพราะว่าสั่งไปแพงกับเพื่อน
สั่งอะไรมาเพิ่มไหม
มีกุ้งแล้วก็มีไก่คาราเกะด้วยคือสั่งแบบอลังการงานสร้างเหมือนทุกทีนะฮะ เอาละฮะทุกคนครับมาแล้วครับมาแล้วครับนี่ของพี่หมอเองมีกุ้งฮะตัวเบ้อเร่อเลยเอ๊ะแต่ว่ามีสั่งไก่คาราเกะด้วยนี่หว่า เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าไก่จะมาเมื่อไหร่ ครับก็โซบะเย็นนะครับก็ส่วนประกอบเนี่ยมันก็จะมีพวกหอมใช่ไหมแล้วก็มีวาซาบิแต่พี่หมอไม่กินวาซาบิเผ็ดมันฉุนขึ้นหัวคนอื่นอาจจะชอบนะแต่ว่าเออไม่ใช่สไตล์พี่หมอแล้วก็น้ำนะจะไม่เหมือนของไทยด้วยก็คือน้ำมันให้น้อยมากของไทยนี่คือแบบมันจะจืดๆจางๆหน่อย
น้ำน้อยแต่น้ำเขาเข้มข้น
ใช่ขอลองจุ่มหน่อยจุ๊บอุ๊ยเค็มไปไหมเนี่ย
ไม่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 เค็มพอดีพอดี
อืม
ต่อให้จุ่มลงไปก็พอดี
อืมชอบเส้นโซบะอ่ะ มันมีความแบบหนุบหนุบกรุบกรุบ
ใช่ไหม
อืม ขอลอง นี่เลยอ่ะ อืมนี่ไก่อร่อยมากเฮ้ยขอลองกุ้งหน่อย อืมหางกุ้งอร่อยทุกคนรู้สึกว่าการไม่วางแผนอะไรมาเลยอะเราแบบมาหาร้านด่านหน้าอะไปร้านที่แบบคนไม่ต้อง review เยอะมาก ที่ว่าของญี่ปุ่นอะแม่งอร่อยทุกร้านเลยเว้ยจริงๆอะเคยไปต่อคิวแบบที่คนนิยมไปใช่ไหมบางทีแม่งต่อโคตรนานเลยชั่วโมงนึงสองชั่วโมงแม่ง fail <laughs> ไม่อร่อยไปขอกินก่อนครับจบวันที่สอง <laughs> ไปอย่างรวดเร็วนะฮะอันนี้คือทริปทริปกินกระเป๋าไม่ต้องโหลดใดๆทั้งสิ้นนะฮะพูดถึงไม่ต้องโหลดกระเป๋าขามาใช่ไหมแต่ขากลับไม่ต้องโหลดว่ะ <laughs> เจอเจอไม้กอล์ฟเจออุปกรณ์ของเข้าไปเมื่อกี้ยังไงก็คงต้องโหลดนะฮะก็ดีนะมาตัวเปล่าแต่ขากลับก็อยากซื้ออะไรก็โหลดแล้วก็กองกองกันสักกระเป๋าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประหยัดค่าโหลดเยอะนะไม่ต้องโหลดแยกก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป แวะ Family Mart ก่อนกลับแล้วก็จบวันเลยดีกว่าฮะแต่ว่าปิดคลิปนะตอนนี้แล้วกันนี่เรากำลังจะเดินถึง Family Mart แล้วนะครับซื้อของเอาไว้เดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจะกินอะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เสียงเสียงไอ